สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ
ครับ
ที่เป็นกูรู
เป็นเรารายการครูบ้าบอลใช่ไหมนี่ครูของครู
ฮะ ใช่ครับ นี่ครูของครูคืออาจารย์
อาจารย์
บรมอาจารย์
บรม
ขอสวัสดีคุณครู
สวัสดีครับ อาจารย์ตุ้ย
อาจารย์ตุ้ย
อย่าเอาผมเข้าไปเกือกกลัวกับพวกคุณแบ่งแยกกันให้ชัดๆ
<laughs> ผมถามอาจารย์เลยแล้วกันครับ ดีใจไหมครับกับแชมป์ย่าฟูเมื่อปีก่อนครับ
เอางี้เลยเหรอ
ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าบางทีมเคยได้แต่ยาหม่องอะไรเขาก็ดีใจกันตลอดเวลาไม่รู้มันได้ช่วยอะไรมันก็ยินดีไปหมด
ฮะ
อ๋อ
แหละ
คือไม่มีความรู้สึกแบบว่าเคยได้แชมป์ย่าฟูไงเพราะว่ามัน พอแมนยูไม่ได้แชมป์มาปุ๊บพรีเมียร์มันเหมือนแบบว่าต้องการให้เป็นรางวัลปลอบใจอาจารย์
ก็ไม่นะจริงๆแล้วคุณต้องดูว่ามันเป็นการพัฒนาของทีม
ภูมิใจครับไปนะ
อ่า
นึกออกไหมฮะถ้าโครงสร้างของระบบสนามบอล
โครงสร้าง อ่า
ฮะ
คุณอาจจะไม่รู้เพราะว่าสโมสรคุณเนี่ยมันเพิ่งจะมา
อ่า
ใช่
มันก็จะอย่างนี้แหละผมเข้าใจ
ผมมองว่าตอนนี้ครับ อะไรนะครับ
ข้าวผม
อ๋อนี่คือข้าวจากร้าน
ไม่ ได้ร้านนวพรครับ
นวพรค้าข้าวนี่ฮะ
บอกเลยฮะอร่อยมากครับ
สุดยอดครับ
อันนี้คือข้าวผัดกุนเชียงแหนมไข่ดาวไม่สุกคือคำถามประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าประเด็นคือ
ครับ
บอกเลยผมไม่มีปัญหาอะไรกับทีมลิเวอร์พูล
อ่า
อืม
นึกออกไหมเพราะว่าผมเนี่ยเติบโตมากับ อายุขนาดนี้ผมเติบโตมาใต้ร่มเงาของลิเวอร์พูลอยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าก็มีเข้ามาเตะบอลกับพวกรุ่นพี่เนี่ยเขาก็จะแบบเอ้ยเอียนรัตเอ้ยดันกิฟนั้นผมเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีอคติกับทีมลิเวอร์พูล
อืม
จนกระทั่งพอ
แต่
เหมือนกันเลยเหมือนกัน
มัธยมปุ๊บเนี่ยผมเริ่มมาดูบอลจริงจัง ผมก็ชอบการเล่นของทีมแมนยู
อ่า
อ๋อ
แล้วตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเขาเริ่มโรยลาไปแล้ว แต่ว่าถามว่าเกลียดไหมไม่ได้เกลียด
ไม่ได้เกรดทีม
แต่เกลียดมัน คือผมบอกเลยผมไม่ได้เกลียดทีมลิเวอร์พูลแต่ผมเกลียดแฟนบอลนิสัยแย่ๆของลิเวอร์พูลซึ่งไอ้นี่เป็นหนึ่งในนั้น ไม่เคยมีเด็กคนไหนที่ก้าวร้าวเรื่องฟุตบอลได้เท่ามัน ทุกครั้งที่เวลาแมนยูเตะมี ผมแฟนแมนยู หนึ่งสัปดาห์เวลาแมนยูเตะ
ฮะ
เราก็จะเชียร์แมนยูแต่ลูกศิษย์ผมคนนี้
ฮะ
หนึ่งสัปดาห์มันตั้งใจดูบอลอย่างน้อย2นัด คือนัดลิเวอร์พูลขวัญใจมันที่มันต้องเชียร์กับ2มันจะเชียร์ทุกทีมอะไรก็ได้ที่
ครับ ฮะ ที่ใช่
ที่แข่งกับแมนยู
เตะกับแมนยู ถ้าไม่เร็วจริงคนอย่างนี้ทำไม่ได้ครับไม่รู้ว่าตอนนั้นเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันไปขี้ไว้บนหัวบ้านมันหรือไง เพราะผมถามจริงคุณมีความในใจอะไรกับแมนยู
อาจารย์ครับ
ไม่มันต้องมีปมไงคุณเป็นเหมือนเด็กวัยรุ่นที่มีปมอ่ะ
มีปม
ผมมาเจอมาครับคือเวลาทุกครั้งที่ลิเวอร์พูลผมเจอมาในยุคที่ลิเวอร์พูลแบบว่ากำลังถดถอยครับ แบบว่าไม่ได้ถึงขั้นเฟื่องฟูแบบในทุกวันนี้ที่
คุณพูดใหม่ครับใช้คำว่ากำลังถดถอย
อ่ะ
หรือถอยไปนานแล้ว
ไม่ผมว่าตอนเนี้ยแมนยูอ่ะ
ตอนนู้นผมพูดถึงตอนนู้นผมพูดถึงตอนนู้นอันนี้ของคุณก่อนคุณอย่าเพิ่งมาแวะทีมผม
อ๋อครับครับ ผมอ่ะโดนมาเหมือนอาจารย์ครับแต่เปลี่ยนครับผมก็ทำอาจารย์ผมก็โดนเพื่อนทำผมมาอีกทีหนึ่ง
คำถามคือ กูเป็นเพื่อนมึงเหรอ เมื่อวันจันทร์นี้มีเด็กปีหนึ่งเข้ามานั่งเรียนแล้วเรียนออนไลน์ใส่เสื้อลิเวอร์พูลมา
เป็นไงครับ แล้วเป็นไงครับ
ผมก็บอกว่า ถ้ายังอยากเรียนวิชานี้อยู่ ไปเอาเสื้อตัวนี้ออก มันเป็นมุก
ทำไมครับ อ๋อมันเป็นมุกใช่ไหมครับ
ผมก็แซว
อ๋อ
อืม
ขำๆแต่ผมไม่มีอะไรอยู่แล้วจริงๆแล้วผมเริ่มมีอะไรกับแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ย
ครับ
ก็เมื่อคุณมีสัตว์เนี่ยเข้ามาเรียนกับผม
อ๋อ
มันก็จะแบบถ้าวันไหนลิเวอร์พูลชนะหรือยิ่งชนะแมนยูมันก็จะ
ฮะ
ทำหน้าหยิ่งยะโสโอหัง
<laughs> คืออย่างนี้คือเพื่อนอ่ะในห้องเนี่ยคือยังไงอ่ะทุกคนไม่ได้ออกตัวเหมือนผมไงผมก็ต้องออกตัว
คือเขามีมารยาทไงคือทุกคนแต่เขามีมารยาทเขารู้กาลเทศะเขารู้ว่าคนไหนเป็นครูบาอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ ไม่ อ๋อ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้
อย่างนี้ครับคือผมอ่ะตอนนี้ผมก็เชียร์แมนยูนะครับอาจารย์ผมมาเชียร์คือตอนเนี้ย
สาบานต่อหน้าพระ
ใช่เทียบกับบุรีรัมย์เอยอะไรเอย
โอ้โหเนี่ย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 
ฮะ ฮะใช่ไหม
เห็นป่ะ
เนี่ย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 
เนี่ย
ฮะ
เนี่ยครับ
แฟนลิเวอร์พูลที่ไม่ดีจะต้องเป็นแบบนี้ฮะ
เนี่ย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 
เขาจะไม่พูดถึงสิ่งที่เป็นจริงคุณถ้ารับชมรับฟังท่านใช้วิจารณญาณท่านจะรู้ว่าเนี่ย
ไม่
เป็นคนแบบนี้ยังจำภาพที่เจอหลาดลื่นล้มได้นะ
ใช่ อ่าผมก็จำได้ครับ
ร้องไห้ด้วยนี่คุณร้องไห้เนี่ยวันนั้นคุณร้องไห้
ไม่ได้ร้องผม ไม่ได้ร้องครับอาจารย์
คุณร้องไห้คุณบอกผม
แมตช์นั้นคือหวังครับปี2007มั้ง
อุ้ยคุยฟุ้งเลยปีนั้นอ่ะคุยเละเทะเลย
ใช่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  โค้งเลยเพราะว่า
เป็นไง
โดนแซงไง
ลื่นไง
ลื่นไม่จริงๆไม่ใช่ความผิดเจอราร์ดในวันปาเลต
ลื่นไง ความผิดคุณที่เกิดมาตั้งแต่เกิดมาคือลิเวอร์พูลก็ไม่ได้แชมป์เลย 1990ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ความผิดคุณเลยเนี่ย
จนกระทั่งตอนนี้
คุณเกิดนะตั้งแต่เกิดมานี่คุณไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยเลยนะ1990
ก็ไม่น่ามีปมนะเพราะว่าเกิดมาก็ทีมไม่ได้ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าเกิดมา
คือเริ่มต้นมาด้วยความ
ใช่
เบสอยู่แล้ว
ผมเห็นรุ่นพี่ผมที่เขามีความกดดันเนี่ยคือเขาโตมาคนที่โตกว่าเนี่ยอยู่ในยุคลิเวอร์พูลรุ่งเรือง
อ่า อ่า
แล้วหายไป30ปีครึ่ง
อ๋อ
อ่าใช่ใช่ใช่
ชีวิตเลยนะ แต่คุณไม่น่าจะรู้สึกอ่ะเพราะคุณเติบโตมาแล้วคุณแบบ ไม่มีอะไรอ่ะคือคนพวกนี้ต้องไม่มีหัวคิดอ่ะ
ไม่อาจารย์ที่ผมชวนมาร้านเนี้ยผมมีประเด็นอีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวดิเอาประเด็นนี้ก่อน
เนี่ยเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
เอาประเด็นคุณไม่มีหัวคิดก่อน
โอ้เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
นะแล้วตอนที่คุณเกิดมาเนี่ยแมนยูกับลิเวอร์พูลก็เขาก็แข่งกัน คุณไปเสือกอะไรกับเขาคุณต้องไปโกรธแค้นแทนกับเขาด้วย
มันปลูกฝังมาครับอาจารย์
โอ้โหใครปลูก
มัน
ใครปลูกฝังฮะ
ฝัง
เดี๋ยว
คุณอยู่แอนฟิลด์เหรอครับหรือไง
ไม่ไอตอนนั้นมันไอนี้กระแสมันแรงไงในไอ
กระแสอะไร
ผีแดงอย่างเนี้ยผีแดงเออมันต้องรู้ว่าเออมันต้องน่าจะเป็นคู่อริกันเออจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเกลียดแมนยูตอนไหน
สีแดง
คือคุณน่ะเป็นเด็กมีปัญหา คุณต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าคุณเกลียดแมนยูเพราะอะไรเพราะผมเนี่ยผมก็ตอบได้ว่าผมไม่ได้เกลียดลิเวอร์พูล
เออ
อืม
แต่ผมเกลียดมึง
เออ
พูดทุกครั้งว่าทุกอาทิตย์ผมต้องแช่งแมนยู
เออจริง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  ใช่ใช่ใช่
เออ
ทุกทีมที่เตะกับแมนยู
อ่ะจริง ผมเชียร์หมดระลึกไม่ออกเลยว่าผมอะไม่ชอบแมนยูตอนไหนด้วยซ้ำ
คุณมันเป็นเด็กมีปมไงผมก็ไม่รู้ว่าคุณต้องลองไปเช็คดูว่าเพื่อนคุณคนไหนใครที่เป็นเพื่อนคุณมีศักดิ์สมัยมัธยมนะครับผมฝากนะครับว่าลองไปช่วยรำลึกหน่อยว่าไปทำอะไรให้เขา
เออ อ่า ครับ ลองยกผม
คุณเป็นแฟนแมนยูแล้วคุณไปสร้างปมอะไรให้เขานะครับ
ไปสร้างปมอะไรให้เขานะฮะ
อ่า
มัน ผมอยากให้เขาคลายปมทางด้านนี้จริงๆผมสงสารเขา
แต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาบอกว่าลิเวอร์พูลขี้โกงนั้นได้ลูกจุดโทษเยอะแมนยูได้เยอะจริงนะช่วยแบบว่าไอ้
แต่ว่ามันมี VAR รับรอง
บูโน่
เขาก็เช็คแล้วไงเขาก็เช็คแล้วไง VR
ไงเขาก็เช็คแล้ว ลิเวอร์พูลก่อนไม่มี VAR ก็ลูกโทษบานเหมือนกันแต่ผมเคยพูดผมไม่เคยพูดเพราะว่าผมยอมรับในคำตัดสินแล้ว
ผมถามอีกคำถามนึงได้ไหมครับ ถ้าแมนยูไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกในปีนี้ครับ
ไม่มีปัญหาครับยังไงผมก็ต้องเชียร์แมนยูเพราะผม กรีดออกมานี่
นี
เป็นผีแดงเลย
่
คิดมุกไม่ทัน ถ้าคิดมุกทันผมจะเล่นให้ คุณไม่น่ามาคนเดียวหรอก คุณมาคนเดียวคุณก็เละอ่ะ